You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
มน ต์รักอสูร มนต์รักปีศาจตอนที่ 91 ประสิทธิภาพของแดนเหนือสูงจนน่าตกใจ บางทีอาจเป็นเพราะทุกคนล้วนเคยผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบากมาก่อน ดังนั้นพอมีภัยมาเยือนสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดของพวกเขาจึงเผยออกมาให้เห็นอย่างรวดเร็วคงหมิงให้คนพาชาวบ้านอพยพออกจากเมืองแล้ว ส่วนหนึ่งไปทางเหนืออีกส่วนหนึ่งไปทางใต้แยกย้ายกันหลบหนี เช่นนี้ว่าทางไหนเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ชาวแดนเหนือก็จะไม่ถึงกับบาดเจ็บล้มตายจนหมดสิ้น คนที่ใช้อาคมสายวารีได้100คนมาสมทบกับอาจี้อย่างรวดเร็ว ทุกท่าน ตอนนี้ลาวาอยู่ในหุบเขาท่านประมุขใช้อาคมสร้างกำแพงหิมะขวางกั้นตัวเมืองกับหุบเขาเอาไว้ ทำให้ลาวาเหล่านั้นข้ามมาทำลายตัวเมืองไม่ได้ลาวาร้อนมาก อาคมของทุกคนเทียบท่านประมุขไม่ได้ดังนั้นต้องระวังตัวให้ดีจะทำอะไรโดยพลการ เราไปครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อต้านทานลาวาแทนท่านประมุขแต่เพื่อสนับสนุนให้ท่านสามารถปกป้องแดนเหนือได้ดียิ่งขึ้นต่างหาก ขอรับอาจี้ลอยตัวขึ้นคนอื่นติดตามนางมุ่งหน้าไปยังกำแพงหิมะ เส้นผมและแขนเสื้อของคนชุดดำยืนอยู่ตรงหน้ากำแพงหิมะปลิวไสวไปตามสายลมนอกจากเสียงลมแล้ว เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยเพื่อรักษากำแพงหิมะขนาดใหญ่เช่นนี้ไว้ต้านทานลาวาที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด ฉางอี้ไม่กล้าประมาทแม้แต่ชั่วขณะเดียวเขาถ่ายทอดพลังปีศาจทั้งหมดของตัวเองเข้าไปในกำแพงหิมะตรงหน้าไอร้อนระอุกับแรงกระแทกรุนแรงทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมาก เขาหลับตาลงแม้จะอยู่ท่ามกลางเสียงดังอึกทึกแต่เขากลับรู้สึกเหมือนกำลังก้าวไปสู่ความเงียบสงัดไปอยู่ในทะเลสาบไปอยู่ข้างกายคนที่ถูกผนึกอยู่ในน้ำแข็งคนนั้น ฉางอี้รู้ดีว่าพลังของฟ้าดินยิ่งใหญ่มากการกระทำของเขาไม่ต่างอะไรกับการเสี่ยงตาย แต่จริงๆแล้วในซอกมุมที่ดำมืดที่สุดในส่วนลึกของหัวใจเขาเฝ้ารอช่วงเวลานี้มานานแล้วช่วงเวลาที่ความตายจะมาเยือน เสียงตุ่มดังสนั่นลาวาใต้พื้นดินระเบิดรุนแรงก่อนจะพุ่งมาทางกำแพงหิมะฉางอี้สร้างขึ้น หิมะกับลาวาปะทะกันก่อให้เกิดไอน้ำมากมายอุณหภูมิของไอน้ำเหล่านั้นสูงมากจนอาจทำให้ผู้คนบาดเจ็บได้ง่ายๆว่าฉางอี้ก็ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวเขาถ่ายทอดพลังปีศาจเข้าไปในกำแพงหิมะมากขึ้นมากขึ้นทำให้หิมะรอบด้านยิ่งมารวมตัวกันเร็วกว่าเดิมแต่คิดไม่ถึงเลยว่ากำแพงหิมะที่ปะทะกับลาวายังไม่ทันฟื้นตัวก็ถูกไอรอนพุ่งเข้ามาโจมตีอีก หินลาวาเล็กๆสองก้อนทะลุผ่านกำแพงหิมะมาอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วทำให้เปลือกนอกของหินลาวากลายเป็นก้อนหินที่ทั้งแหลมทั้งคม ก้อนหนึ่งเฉียดผ่านข้างแก้มของฉางอี้ไปส่วนอีกก้อนหนึ่งกระแทกเข้าที่หัวใจของเขาพอดีฉางอี้รู้สึกว่าลมปราณในร่างปั่นป่วนไปหมดกำแพงหิมะรอบด้านเกือบจะพังทลายลงมา ในตอนที่เขาพยายามสะกดเลือดลมที่ปั่นป่วนอยู่ในอกเอาไว้แล้วพยายามทรงกายลุกขึ้นนั่นเองจู่ๆก็มีสายลมพัดผ่านมาก่อนที่ไอเย็นกลุ่มหนึ่งพุ่งมาจากด้านหลัง ดวงตาสีน้ำเงินของฉางอี้เหลือบมองไปข้างหลังจากนั้นก็เบิกกว้างขึ้นช้าๆคนนับร้อยสวมเครื่องแบบทหารแดนเหนือเร่งรุดมาหยุดอยู่ด้านหลังของเขาในมือทุกคนรวบรวมพลังอาคมเอาไว้แสงของอาคมซึ่งดูราวกับเส้นเชือกเชื่อมโยงไปยังกำแพงหิมะด้านหน้าพวกเขากำลังใช้พลังทั้งหมดช่วยฉางอี้รักษากำแพงหิมะขนาดใหญ่นี้เอาไว้ พวกเขายืนอยู่ด้านหลังฉางอี้ลอยตัวอยู่กลางอากาศ พลางใช้กำลังทั้งหมดที่มีช่วยฉางอี้ต้านทานการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของลาวาเบื้องล่าง ดวงตาสีน้ำเงินของฉางอี้ขยับเล็กน้อยทันใดนั้นเขาก็เห็นหญิงสาวผมดำคนหนึ่งบินมาจากด้านหลังกองทัพนางเพิ่งสั่งการทหารคนสุดท้ายเสร็จบินไปที่ด้านบนของกำแพงแล้วรักษาตำแหน่งด้านบนสุดของกำแพงหิมะเอาไว้ ใบหน้าของนางคล้ายคลึงกับจี้อินเหออยู่สามส่วนแต่สีหน้าท่าทางนั้นกลับเหมือนจี้อินเหอไม่ผิดเพี้ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแบบนี้ทรมานเป็นบ้าซ้ำกลิ่นยังเหม็นขนาดนี้นางมองฉางอี้ด้วยสายตากัดกลุ่ม ทหารคนอื่นๆไปช่วยกันพาชาวบ้านหลบหนีข้าเรียกคนที่มีอาคมสายวรีมาได้แค่นี้เอง นางเรียกมาหรือทันใดนั้น ภูเขาหิมะเบื้องล่างก็สั่นสะเทือนรุนแรงลาวาพุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้าอีกครั้งกำแพงหิมะถูกกระแทกจนสั่นไม่หยุดคนนับร้อยถูกโจมตีพร้อมกันบางคนถึงกับร่วงลงไปด้านล่างเพราะชีพจรหัวใจได้รับบาดเจ็บจนยากลอยตัวอยู่กลางอากาศได้อีก อาจี้รีบไล่ตามไปแต่ยังไม่ทันได้อุ้มคนคนนั้นขึ้นมาเขาก็ถูกใครบางคนรับเอาไว้เสียก่อน อาจี้เงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าผู้มาก็คือหรูจินเอียน ข้าก็มาปีศาจงูโผล่มาจากด้านหลังหลูจินเอียนหางที่กวัดแกว่งไปมาอยู่กลางอากาศฟาดก็ใส่ท้ายทอยกับหลูจินเอียนทีหนึ่งโอ้หางลื่นไปหน่อยขอโทษทีเจ้าแม่งจงใจชัดๆฝากไว้ก่อนเถอะโอลาน อาจี้เบิกตามมองทั้งสองด้วยความประหลาดใจยิ่งไปกว่านั้นที่ด้านหลังของคนทั้งคู่ยังมีคนตามมาอีกนับพันมีผู้บัญชาการปีศาจมีปีศาจมีทหารของแดนเหนือมีคนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกองทัพแดนเหนือพวกเขาล้วนมากันพร้อมหน้าคนที่ใช้อาคมสายวารีเป็นรีบเข้าไปช่วยส่วนคนที่ใช้อาคมสายวารีไม่เป็นต่างก็ถ่ายทอดพลังตัวเองให้คนที่ใช้เป็นเมืองนี้เป็นของพวกเราหลูเจียนเอียนตะโกนอย่าคิดโยนลูกไฟใส่บ้านของเราตามใจชอบนะ ทุกคนร้องตะโกนขึ้นพร้อมกันเสียงนั้นดังมากจนทำให้ภูเขาสั่นสะเทือนได้เลยทีเดียวอาจี้กวาดตามมองทุกคนสุดท้ายสายตาของนางก็ไปหยุดอยู่ที่เงาร่างสีดำซึ่งอยู่ตรงกลาง นางบินไปหยุดอยู่ข้างกายฉางอี้แล้วตั้งท่ายื่นมือไปถ่ายทอดพลังให้เขาแต่พอฝ่ามือสัมผัสกับแผ่นหลังของเขาจู่ๆนางลังเลขึ้นมาสีหน้าเข้มงวดของหลินห้าวชิงปรากฏขึ้นในสมองจริงๆนางก็ครุ่นคิดมาตลอดว่าหากปีศาจเงือกรู้ว่านางคือคนที่เขาตามหาจะเกิดอะไรขึ้น นางจะเผชิญหน้ากับเขาได้อย่างไรหรือเพราะนางไม่มีความทรงจำในอดีตเหลืออยู่และหากตัวนางในอดีตแตกต่างจากนางในตอนนี้สิ้นเชิงนางควรจะร่วมปีศาจเงือกอย่างไรหรือ ลังเลอยู่ชั่วขณะเดียวแผ่นดินก็สั่นสะเทือนรุนแรงรอบด้านเต็มไปด้วยไอร้อนระอุทุกคนรู้ทันทีว่าสถานการณ์ไม่ดีนักทันใดนั้นก็บังเกิดเสียงตุ่มดังมาจากใต้ภูเขา ลาวาไม่ได้พุ่งขึ้นมาอีกแต่กลับไหลอ้อมภูเขาไปเพียงพริบตาเดียวลาวาที่ถูกกักไว้ในหุบเขาก็ไหลลงไปเบื้องล่างช้าๆเส้นทางที่ลาวากำลังจะไหลผ่านก็คือประตูเมืองของแดนเหนือที่นั่นมีชาวบ้านที่กำลังเตรียมหลบหนีออกจากเมืองอีกจำนวนมาก ลาวาสีแดงดูราวกับเลือดที่กำลังเดือดพล่านกลุ่มคนที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศต่างตื่นตระหนกเป็นอันมาก ฉางอี้เป็นคนที่ตั้งสติได้เร็วที่สุดเขารีบรั้งอาคมกลับอาจี้กระคาดเดาความคิดเขาได้อย่างรวดเร็วนางรีบร้องตะโกนว่า รั้งอาคมกลับปล่อยกำแพงหิมะล่วงลงไปขวางทางลาวาเอาไว้ สิ่งที่แฝงด้วยพลังปีศาจของนางถ่ายทอดไปสู่ใบหูของทุกคนทุกคนรีบทำตามทันทีกำแพงหิมะขนาดใหญ่ร่วงลงไปเบื้องล่างราวกับม่านแห่งราตรีการขวางกั้นทางไหลของลาวาแดงเลือดเอาไว้ ไอ้น้ำร้อนละอุที่พุ่งขึ้นมาทำให้ทุกคนลอยอยู่กลางอากาศรู้สึกเหมือนกับในหม้อนึ่งไม่มีผิด พวกเขาจึงจำต้องใช้อาคมคุ้มครองร่างเอาไว้ ในขณะที่ทุกคนกำลังรอให้ไอร้อนระเหยไป และรอดูว่าทางไหลของลาวาถูกกั้นไว้ได้หรือไม่นั่นเอง จู่ๆฉางอี้พุ่งลงไปด้านล่างลงไปขวางเร็ว เขาทิ้งคำพูดสั้นๆไว้เพียง4คำ พอเขาขยับคนที่มีปริยาโต้ตอบฉับไวก็รีบไล่ตามไปไม่นานนัก คนที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศก็ตามลงไปจนหมด พวกเขาฝ่าไอร้อนชั้นแล้วชั้นเล่าลงไปเบื้องล่างในสุดลาวาสีแดงเลือดปรากฏขึ้นตรงหน้าอีกครั้ง ลาวากำลังไหลไปข้างหน้าอย่างช้าๆ พอปะทะกับความเย็นบางส่วนแข็งตัวเป็นก้อนหิน แต่บางส่วนก็แทรกผ่านหินลาวาและไหลต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ ฉางอี้ยืนขวางอยู่ตรงตีนเขากัดนิ้วหัวแม่มือของตัวเองแล้วใช้เลือดเป็นเครื่องสังเวยสร้างอาณาเขตขึ้น แท่งน้ำแข็งมากมายนับไม่ถ้วนผุดขึ้นมาจากพื้นขวางกั้นลาวาเอาไว้ สุดท้ายฉางอี้ก็สร้างกำแพงน้ำแข็งหนาไว้ตรงหน้าอาคมในมือของเขาทำให้กำแพงสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งขวางลาวาเอาไว้ได้โดยสิ้นเชิงอีกครั้ง พอเข้าใจเจตนาของเขาทุกคนด้านหลังช่วยกันถ่ายทอดพลังอาคมเข้าไปแนวกำแพงน้ำแข็ง แต่ลาวามีมากเกินไปมันค่อยๆรวมตัวกันอยู่บนกำแพงน้ำแข็งช้าๆลาวาชั้นล่างสุดจับตัวเป็นก้อนหิน ในขณะที่ลาวาด้านบนยังคงเดือดพล่านอย่าว่าแต่ต้านลาวาเอาไว้ แค่น้ำหนักของกำแพงน้ำแข็งกับหินเหล่านี้ทำให้คนคอยค้ำยันอยู่เบื้องล่างรู้สึกอ่อนล้าขึ้นเรื่อยๆต้านไม่ไหวแล้ว อาจี้ที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศมองไปรอบๆทันใดนั้นนางก็สังเกตเห็นว่าทางเหนือของหอบัญชาปีศาจมีเกาะกลางทะเลสาบที่ถูกล้อมด้วยน้ำแข็งหนา ความคิดบางอย่างผุดขึ้นในใจทันทีกั้นไว้ไม่สู้ปล่อยให้ไหลไปตามธรรมชาติอาศัยธรรมชาติรับมือธรรมชาติไม่เหมาะสมที่สุดหรอกหรือก็เพียงหาทางลาวาไหลไปที่ทะเลสาบทะเลสาบกว้างขวางขนาดนั้นต้องรองรับลาวาเหล่านี้ได้แน่ นางรีบบินลงไปหาฉางอี้เร็วแล้วสร้างกำแพงน้ำแข็งของท่านไปทางเหนือของหอบัญชาปีศาจตรงนั้นมีทะเลสาบรองรับลาวาได้พอดีทั้งยังอ้อมตัวเมืองด้วย ฉางอี้หันขวับมองอาจี้ด้วยสายตาตื่นตะลึงอาจี้ไม่เข้าใจเร็วเข้าฉางอี้ไม่ขยับเขายังคงพยายามแบกรับแรงกดดันถาโถมลงมาสุดความสามารถสถานการณ์เช่นนี้ไม่ต่างจากสภาพจิตใจของเขาสักนิดเสียงตวาดด้วยความโมโหของอาจี้ดังอยู่ตรงข้างหูแต่ฉางอี้กลับรู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับไปยังก้นทะเลสาบอันเงียบสงบอีกครั้ง ในทะเลสาบแห่งนั้น จี้อินเหอนอนสงบนิ่งอยู่ที่ก้นทะเลสาบความวุ่นวายทั้งหมดในโลกภายนอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางสักนิด ในใจของฉางอี้รู้สึกเศร้าเหลือเกิน เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาสีน้ำเงินคู่นั้นก็ไม่ใสกระจ่างอีกต่อไปเขากัดฟันแน่น ดวงตาทั้งคู่แดงก่ำแต่แล้วเขาส่งเสียงร้องคำรามพลางสะบัดพลังอาคมออกไป กำแพงน้ำแข็งอ้อมผ่านภูเขาไปเป็นรูปโค้งนำลาวาทั้งหมดไปยังทะเลสาบปล่อยข้าไปเถอะฉางอี้ ปล่อยข้าไปเถอะฉางอี้ เสียงถอนใจของคนผู้นั้นเหมือนยังดังอยู่ตรงข้างหู ปล่อยข้าไปเถอะ ใช่จี้อินเหอเขากำลังจะปล่อยนางไป มีชีวิตอยู่รั้งไว้ไม่ได้ตายตายแล้วก็รั้งไว้ไม่ได้เช่นกัน จบตอน